สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่อง เอ็น วาย Man นะฮะวันนี้ก็มา พูดคุยแล้วก็มาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะกับแอปพลิเคชัน KINEMASTER นั่นเองนะฮะวันนี้ตอบคำถามตอบโจทย์เพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่หัดทำคลิปวิดีโอ ด้วยแอปพลิเคชัน KINEMASTER นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการ ซ้อนภาพบนคลิปวิดีโอนะฮะก็คือนำภาพเข้ามายังไงจัดการภาพตกแต่งภาพนะฮะนำเสนอภาพยังไงก็โอเควันนี้ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เบื้องต้นเราก็มาที่เดิมครับเปิดไปที่แอปพลิเคชัน KINEMASTER ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ไปที่เดิมครับไป เริ่มโปรเจกต์งานของเราครับไปที่เครื่องหมายบวกวงกลมสีโอรสนี่แหละครับสีส้มนะครับ จิ้มไปนะฮะเลือกขนาดเดิมครับ สิบหกต่อเก้า ครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรานะครับเนื่องจากโจทย์ของเราวันนี้ก็คือ ซ้อนภาพนิ่งบนคลิปวิดีโอก็แสดงว่าเราต้องเอาคลิปวิดีโอ เข้ามาในโปรเจกต์งานของเราก่อนนั่นเองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป เลือกโฟลเดอร์งานนะฮะ เดี๋ยวหาโฟลเดอร์งานจริงๆผมมีหลายโฟลเดอร์เนาะเดี๋ยวไปหาไฟล์งานในโฟลเดอร์ต่างๆที่อยู่ในเครื่องมือถือของเรานี่เองนะฮะ โอเคผมลองจิ้มเข้าไป นะครับเดี๋ยวจะลองเอา คลิปนะครับเราเอาคลิปวิดีโอนะครับใส่เข้ามานะฮะ ไม่ต้องเอายาวมากเนาะนะครับ โอเคนะครับสมมติว่าคลิปนี้นะครับเราเลือกคลิปนี้มา ความยาวเท่าไหร่เอ่ยโอเค นะครับตอนนี้เราผมเลือกมาแล้วนะฮะคลิปหนึ่งคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่า จะทำยังไงนะฮะ โอเคเมื่อเลือกคลิปเสร็จแล้วมันก็จะโชว์ผลแสดงผลข้างล่างนะฮะ ถ้าเราโอเคเราต้องการเลือกคลิปนี้เราก็กด เครื่องหมายถูกฝั่งขวามือข้างบนครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ลองเลื่อนดูเนาะนะครับโอเค เป็นคลิปการทำอาหารนะครับ อลองกด play ลองเล่นดูนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรา เนี่ยมันกำลังเห็นว่ากำลังทำอาหาร แต่สมมติว่าเราต้องการอยากจะได้ภาพที่มันสอดคล้องกัน แล้วก็เป็นภาพนิ่งนะครับ นะวิธีการเอาภาพนิ่งเข้ามาซ้อนบนนะ เราจะไม่กดเราจะยังไม่ไปกดที่มีเดียนะฮะ ถ้าไปกดที่มีเดียเมื่อไหร่นะครับมันจะมาต่อนะ นะนึกออกไหมถ้าเรากดที่ media เนี่ย เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ไฟล์รูปภาพหรือไฟล์วิดีโอมันจะมาต่อต่อเป็นเฟรมที่สอง มันจะมาต่อแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าการเอามาซ้อนเนี่ยแสดงว่ามันต้องทำอีกหนึ่ง layer ใหม่เป็น layer ที่สองนั่นเองนะฮะ เป็นชั้นที่สองนะครับ โอเคถือว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง นี่เราจะไปชั้นที่สองก็ต้องมาที่ layer ครับ layer ครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ข้างขึ้นไปครับ จากวาดเขียนตัวอักษร overlay effect media เราไปกดที่ media ครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะไปหารูปภาพที่เป็นเรื่องเดียวกันเมื่อกี้เรา เลือกคลิปวิดีโอที่เป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอการทำ อาหารนะครับนั้นเดี๋ยวเราไปหาภาพนิ่ง ของอาหาร เมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคสมมติเรา เลือกมาแล้วนะครับนี่ผมเอาภาพนี้แล้วกันนะครับผมชอบภาพนี้มันสวยมากมันดูน่ากินนะ นะครับ โอเคครับเลือกภาพนี้ครับกดเครื่องหมายถูกเลยครับขวามือ ทีนี้เนี่ยเมื่อเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหมเราจิ้มมานะ ซึ่งถ้าเราเอามือแตะที่ภาพนะครับแล้วก็ลากไปนะ เราสามารถลากไปวางตรงไหนของภาพก็ได้นะครับของเฟรมงานก็ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ภาพที่เราเราเข้ามา มันจะไปกินพื้นที่ คลิปวิดีโอ นะครับวิธีการก็คือ จะทำยังไงให้มันเล็กลงนะครับได้ขนาดได้ขนาด พอเหมาะแล้วก็ตัดขอบของรูปภาพที่ไม่จำเป็นที่ไม่ต้องการ ออกไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มาฝั่งขวามือเหมือนเดิมครับ โอเคมาเจอคำว่า crop ครับเห็นไหมฮะ คำว่า crop นะครับอยู่ฝั่งขวามือเราคลิกเข้าไปเลยครับ โอเค ตรงฟังก์ชันคำว่า crop นี่นะครับจะมีคำว่า mask นะครับ mask นะครับซึ่งมันถูกปิดการใช้งานเดี๋ยวมาเปิดการใช้งานก็คือ เรากด enable ตรงนี้มาเปิดการใช้งานนะครับ เปิดการใช้งานเสร็จแล้วมาตรงที่รูปทรงครับ จิ้มไปที่รูปทรง นี่นะครับ โอเคตอนนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการสี่เหลี่ยมแต่ว่าขอบมนก็คืออันนี้ขอบขอบมันจะมนๆหน่อยนะฮะ เป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราต้องการวงกลม ก็จิ้มมาที่วงกลมนะครับสังเกตไหมว่าภาพมัน อ่านี่เราก็พยายามลากครับ นี่เราสามารถที่จะขยับมุมได้ นี่ฮะ สมมติว่าผมเอา ผมเอาขอบแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ วงกลมแต่จริงๆก็คือเราสามารถลากให้เป็นวงรีได้นะครับไม่ต้องกังวลนะ นะครับเป็นวงรีได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว ขอบแบบนี้มันอาจจะดูแข็งๆไปนิดนึงนะครับโอเคนะเรา ติ๊กถูกไปก่อนนะนะครับ จิ้มที่รูปภาพอีกครั้งหนึ่ง คือแบบนี้นะครับมันจะดูแข็งๆไปหน่อยนะครับมาที่มาที่ crop เหมือนเดิมนะครับ มาที่ crop เหมือนเดิม เราจะเห็นคำว่า ขอบเบลอครับขอบเบลอ ขอบเบลอตอนนี้คือมันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ก็คือไม่เบลอเลยนะก็คือปกติ ถ้าเราต้องการให้ขอบเนี่ยมันเบลอมันถูกกลืนๆไปนิดนึงก็ลากไปทางขวาครับ ลากไปเยอะก็เบลอเยอะนะฮะปึ๊บ เห็นไหมสังเกตภาพไหมสังเกตภาพนะสังเกตที่เฟรมภาพนะฮะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ภาพสมมติว่าผมลากไปขวาเห็นไหมว่ามันก็จะเบลอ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 ไปเรื่อยๆนะฮะ กระทั่งหายไปเลยเห็นไหมฮะ สมมติว่าผมลากไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี ลากไปสุดบวกห้าสิบขอบพื้นไม้เมื่อกี้หายไปหมดเลย นะครับถ้าเราโอเคกดเครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยครับ นี่ จิ้มเสร็จแล้วทีนี้เราจะลากไปไว้ในนี้ล่ะ อยู่ที่ความชอบของเราแล้วนะทำยังไงไม่ให้มันบังครับอาจจะมุมนี้ก็ได้ครับ มุมนี้ก็ได้ครับ แล้วก็อาจจะย่อให้มันเล็กลงสักหน่อยหนึ่งนะฮะนี่ สมมติว่าผมสมมติว่าผมเอาไว้มุมนี้นะปึ๊บนี่ครับ ไว้มุมนี้เรียบร้อยนะครับโอเค เสร็จแล้วฝั่งขวามือสังเกตไหมครับมีอยู่สามบรรทัดที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือ มีคำว่าการเคลื่อนไหวตอนเข้า ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด การเคลื่อนไหวตอนออก การเคลื่อนไหวตอนเข้าก็คือว่า ตอนที่มันมาไอ้รูปภาพเนี้ยตอนที่มันมันจะเข้ามาทับบนวิดีโอเนี่ยมันมายังไงอยู่ๆหรือมันมันหรือว่ามันมาพร้อมกับวิดีโอเลย โอเคเพื่อเพื่อให้เกิดความแตกต่างหรือว่าดูมีลูกเล่นสักสักนิดหนึ่ง เราอาจจะปล่อยให้เฟรมของคลิปวิดีโอมันเล่นไปสักพักหนึ่งเสร็จแล้วค่อยมีภาพตัวนี้เด้งขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับจิ้มไปเลยครับ บรรทัดบนนะ ลองจิ้มดูครับจางหายมันจะค่อยๆจางแล้วโผล่มาหรือจะเป็นป๊อปแบบนี้ครับป๊อปเด้งขึ้นมา หรือจะเลื่อนไปทางขวาคือซ้ายไปขวา อ่ะแบบนี้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆต้องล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 องเลือกดูแล้วกันนะครับนะว่าจะเอาแบบไหนนะฮะ นี่ฮะ โอเค นะครับสมมุติว่าผมเลือกแบบเอ่อ ให้มันจางๆหายเข้ามาก่อนแล้วกันนะให้มันจางหาย เวิร์บแบบนี้มา เสร็จแล้วนะครับ เราจะกดที่เครื่องหมายถูกบนขวาก็ได้หรือกดที่ ตรงลูกศร เห็นเห็นลูกศรที่มันชี้มาตรงคำว่าจางหายไหมลูกศรที่ยังอยู่ขวามือสุดเนี่ย นะเราจิ้มตรงนี้เลยครับ อย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อย้อนนั่นเองนะลูกศรเพื่อย้อนกลับมา ทีนี้มาตั้งค่าตรงภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดคำว่าภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดก็คือในระหว่างที่มันอยู่บนวิดีโอนะครับมันมีอาการยังไงหรือว่ามันนิ่งเฉยๆนะครับ ซึ่งเราจะให้มันนิ่งเฉยๆก็ได้หรือไปเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่ม action ให้มันก็ได้ก็คือ กดเข้าไปตรงภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดครับ นี่ครับนี่ ลองจิ้มดูนะครับกระพริบช้านะครับริบรี อ่า ชีพจร โอเค สมมตินะอ่ะสมมติว่าเพื่อนๆเลือกชีพจรอ่ะโอเค เสร็จแล้วกดย้อนกลับครับ มันมันมันบันทึกไว้แล้วนะ กดย้อนกลับนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ พอสิ้นสุดการนำเสนอ จะให้มันออกไปยังไง ก็คือการเคลื่อนไหวตอนออก คือมันจะหายไปยังไง นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ บรรทัดการเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ คลิกเข้าไปครับ เหมือนเดิมครับ จะให้มันจางๆไปเลย หายไปนะครับ หรือจะเลื่อนไปทางขวา แบบนี้ หรือจะเลื่อนไปทางซ้าย นะครับ หรือจะขึ้น หรือจะลงล่างอ่าแล้วแต่เราสมมติว่า สมมติว่าเลื่อนลงอ่ะสมมติเราเลือกเลื่อนลงนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ ย้อนกลับนะครับ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองเล่นแล้วกันนะครับ ทดลองบันทึก ลองเล่นที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคมันอาจจะสั้นนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองลากให้มันยาวๆ หมายความว่าเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนมากขึ้นเนาะ วิธีการก็คือง่ายๆคือการลากให้เฟรมไอ้กรอบเฟรมสีเหลืองๆเนี่ยนะฮะเวลาเราจิ้มไปเนี่ย ให้มันยาวก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มเวลาให้มันอยู่บนคลิปวิดีโอนานเท่าที่เราต้องการนะ สมมติว่าผมละต้องการให้มันยาวมากกว่านี้นะฮะให้มันอยู่บนบนคลิปนานกว่านี้ ผมก็มาแตะที่กรอบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี่แหละฮะลากไปครับขยายมันออกมานะฮะอันนี้เราสามารถลากเลยนะ ขยายออกมาครับปึ๊บนี่ แล้วต้องการให้มันเริ่มต้นเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ลากไปทางซ้าย เกือบเต็มเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ครับมันมาเกือบเต็มแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรา ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเห็นไหม ระหว่างนี้มันก็ผมเลือกเมื่อกี้เราเลือกแบบชีพจรใช่ไหมมันก็เหมือนกับการเต้นของหัวใจปึ๊บปึ๊บ พอหมดเวลามันจะไปยังไงบ้างมันก็จะ หายนิด นี่ครับนี่ อันนี้เป็นการนำภาพนิ่งเข้ามาซ้อนบน คลิปวิดีโอนะฮะง่ายๆเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ มือใหม่เหมือนกับผมก็คือเราเริ่มเรียนรู้ในการใช้แอปพลิเคชัน KINEMASTER แล้วแล้วก็ไม่ได้มีทีมกราฟิก ไม่ได้มีทีมตัดต่อ ซึ่งต้องทำเองทุกอย่างนะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็เรียนรู้ทดลอง แล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะฮะยังไงก็เมื่อดูแล้วนะฮะ ใน ใน อี พี นี้เรื่องของการซ้อนภาพนะครับ ลงบนคลิปวิดีโอนะครับท่านก็ลองไปทำดูลองไปฝึกฝน ลองไปหัดทำแล้วกันนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า แล้วก็จะเรียนรู้ step ต่อๆไปนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะ เพราะว่าเมื่อคลิป อี พี ต่อๆไป ถูกโพสต์ลงใน YouTube แล้วนะจะได้ท่านจะได้รับการแจ้งเตือน เพื่อเข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันต่อๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ